ชาวเน็ตแห่เตือนเจนนี่รัชนกช่วงตั้งครรภ์ควรเลี่ยงทำเรื่องนี้ คืนแทนว่าที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่แล้วสำหรับเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตุหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น กับยิวฉัตรมงคลที่นอกจากเธอทั้งคู่มี baby แล้ว ก็ยังเตรียมวางแผนแต่งงานต่อไป ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ด้วย ล่าสุดพบชาวเน็ตรายหนึ่งที่มาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของเจนนี่เป็นข้อความเตือนเธอด้วยความหวังดีระหว่างตั้งครรภ์ระบุว่าน้องเจนนี่ช่วงนี้หนูท้องน้องต้องพักผ่อนเยอะๆ พยายามอย่าอ่านเฟซอย่าอ่านสื่อโซเชียล ลบๆมันมีผลกระทบกับเด็กในครรภ์นะคะ พี่รักและเฝ้ามองน้องตลอดนะ กินแคลเซียมสำหรับคนตั้งครรภ์ฟอสฟอรัส โดยเฉพาะนมตาหมีสีชมพูอะโวคาโดปลาแซลมอนเยอะๆนะคะ FC ทุ่งสงแม่ลูกอ่อน ในขณะที่ชาวเน็ตรายอื่นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ต่อบอกเห็นด้วยเป็นที่สุดค่ะ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางทีมข่าวก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ